บทที่5เอวะเมสุตังเอกะสมยังพะควาสังเกสุวิหะรันติกาปิละวัตถุสมีมหาวเนมหาตาพิขุสังเคนะสะทิปัจจมติเตหิพิขุสะเตหิสัพเพเหวะอารันตะเฮติทัส,สหิจะโลกะทุหิทุหิเทวตาเยบุเยนะสังนิติปัตาโหติ พระขะวันตังทศนะยะพิขุสังคัญจะอัคโฉจตุนณสุทาวะสากะนิกานังเทวนังเอเตทะโ,โหอะยังโขภพะควาสักเกสุวิหะลันติตาละปิวัตุสมิงมหาวณีมหาตาพิขุสังเคนะ สัททิงปัจจะมิเตหิภิกขุสเตหิสเปหวะอรหันเตหิทัศหิจะโลกะธาตุหิเทวตาเยบุเยนะสันนิธิปติตาโหติภควันตังทัศนยะพิขุสังขจจะยนุนะมัจจปิเยนะภควาเตนุสัมปะเกเมยามะอุปสักาวัตมิตรวาภควาภควันโตสันติเกปัเะเกกะ คาถาพาาเสยะมะัติอาคัตโตาเทวตาเสยทาปิปินามะพระละวาปุริโสสม,มัชิตังปาระหังปะสะเรยะปะสาลิติวาพระหะสัมิจิเชยยะเละยะเอวะมีสุทาวะเสเอเทสุปันอันตลาหิตาภะขวัตโตปุระโตปาตุระสัสุ อะคาโถตาเทวตาพระขวันตังอภิวาเทวตาเทวะเทวาเอกะมันตังอัถังสุเอกะมันตังจิตตาโขาเอกาเทวตาพระขวันโตสันติกิมังทาถาอะพาสิมหาสัมโยปวัตนสมิงเทวกายาสัม,มขาตาอะคาตัมหะ อิมังธรรมะสม,มยังทักิตาเยวะอปาราชิตาสังคันติอคขโทอัปาราเทวตาภะควโตสันติเกอิกมังคาถังอาภาสิตะระพิขโวสมทะหังสุจิตตงอัตตะโนอุชุกะมังกสุสารชีวะเนตานิขะตะวาินทสียานิรักันติปจิติตา นาคโธอัปปราเทวตาพระขวันโตสันติเกอิกมังคถาอะภาสิเชตวาคีรังเชตวาปะริสังอินทคีรังโอหังจมะมนีเนชาเตจะรติสุทาวิมาราจากะกขุตมะตาสุทันตาสุสุนาคาติอัคคโทอัปปราเทวตาภระขวันโตสันติเกอิกมังคัง อาพาสิเยเกติพุทธัทงสนังคตาเสนะเตขมิสสันติปะยาภูมิปะหายามะมนุสังเทหังเทวากายกายาปริปูเลสสันติตีอะคาถุพะควาภิกุอามันเตสิเยยุเยนะพิขเวทัศสุโลกาถาสุโตเทวตาสันติสันนิปติตาโหติตะขะทัตัง ทศนยะพิขุสังคญจะเยปิเตภิคเวเอโหสิอะโหสุงอะติตะมันทะนังอะระหัตโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเอสัมปิภควันตังเอเติปะมะเยวะเทวตาสันติปาติตาอะเหสุเสยปิธาปิมังหังเอต,ตาาหิเยปิติภิขเวพระวัสสันติ อะนาคาตังพัฒนังอะระหัตโตสัมมาสัมพุโทโธเตสัมภิภะวันตังเอตัปะระมะเยว,วะเทว,เทวตาสันนิทิปติตาภวสินติเสยปิถาปิไมหังเอตระหิอจจาหิสามิพิขเวเทวกายานาังนามามิาเเกิตตัะสามิพิขเวเทวกายนังนามิเทศสามิพิขเว เทวก,กายานังนามามิตังสุนาทะสาธุกังมะนะสิกะโลทะภาษามิตีออัเอวังพระ,ะเตโขเตพิกุพระขโอโตปัจจะโสสุงพระขวาเอตะทะโอจะสิโลกะมันุกะสะมิงยะตะกุม,มาทะตันติสิตา เยสิตาคิละคัมภะลังปะหิตตันตาสามิภิตาอุถูสิหาวัลสิลีนาโลมะหังสาภิสัมพุโนโอทาตมะนาสาธุธาทุธาวิปัสสนะปะมานาวิลาบิญโยปัจจสตเจยันตะวาวะเนกาปิละวันทเวตะโตอามันจเตสยิสัทธาสาวเจสารณีระเต เทวกายะภิกันตาเตวิชานะวิขโวเตจัตตปะปังปะละกะลุงสุตวาพุทธสสาสนนังเตสัปปตุละหุนายังอนุนัสานะทัศนังอปะเกสตะมัทธคุงสหัสสังอัฏฐสติตะลิงสะตังเอกังสหัสสานังอนุนัสานะมัทธสุง อเปเกนัตตะมันทัตขุงจิสาสัพพังภุก,กาขุงตัสสะจะสัพพังอภิยายะวะวัติวะนาระจากักขุมาตัตโตอะมันจาสัตสัจิสัทธาสาวเกสรันเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชนะทะพิขะโวเยโวหังพิติยาสามิหิวิอะลุปะปะปะโส สัตหัสหัสาวะยักขาภูมิมากาปิระวัตวาอิจิมันโตสุติมันโตวนะวันโตยัสสิโนมุทะมานาภิกกรรมภิกุนางสมิงติงวนางชะสัหัสสาเีวะปเีมะวตายักขานัตะวนิโนอิจิมันโตสุติมันโตวนะวันโตยัสสิโนมุทะมานาภิกกรรมภิกุนางสมิงติงวนางสาติลิกะยิขิลา ตาสิสัสายักขานะตะวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตณนวันโตยัสสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกุนางสมิงติงวะนางอิเจเตโสภัสสัสสายักขานะตะวันนิโนอิทิมโตชุติมันโตณนวันโตยัสสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกุนางสมิงติงวะนางเวสามิตาปัจจสัตายักขานตะวันนิโนอิจิมันโตสุติมันโตวนวันโตยัสสิโน โมทมานาพิกามุงพิขุนางสงงานิงติงวะนางกุมภิโลราชาคหิโกเวบุปปประัสะนิเวสานังพิญญานังสัตตะหาสังยัคขานังประริป,ปุลุปาเสะติกุมภิโลราชาคัิโกโสป,ปะคาสนิงติงวะนางปุปริมัจจชิสังราชาทัตตะรัตโถปาสาสติ คันทัพพานังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสะพระหัวอินทมามนาพระหภพนาปิจิมันโตสุติมันโตว,วันละมันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิงติงวนงางทักขิณายัจักริสังราชาอูโหปะตัปปสัตติพาณาธนาอธิปติมหาราชายัสสิโส ตาปิตสัสสะพะหโวอินทะมานาพะหับพระลาอจิมันโตสุติมันโตวนะวนันโตยัสสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกขุนางสนิงติงวนางปัจฉิมัจจะทิฉังราชาว,วิอุรูประโขปาษาสตินาคานังอธิปติมหาราชายัสสิโสอุตาปิตสัสสะพะหโวอินทะมานาพะหับพระลา อิทิมันโตสุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสนิงติงว่านังกุตาละจัตที่สังราชากุเวโลตักัสสะสติยักขานังอาทิปติมหาราชายัสสสิโสกุตาปิตัสสะหโวอินทมานาภะภะลาอิทิมันโตสุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสนิงติงว่านัง ุริมัติสังตัตฐะรัตโถทักขิเนนะวิรุตทักโกปรจชิเมนะวิตูปโขเวโลอุตตะลังจิสังจัตตาโลเตมหราชาสัมัตตาจตุโลทิสาทัพธรรมละมัาอัคคสุวาเนกะปิละวัฏท,ทเวเตสังมายาโนโทาสาคูวัจจานิกาสถามายาคูเวทุ เวทเววิภูจะวิภูโตตัสสะหจันทโนจะมีเโธจะกินทุมันทุนิดมันทุกจะปนาโถอปะมัจโยจะเจวสุโตจะมาตะลิจิตตสะเสโนจะคัทโคนาโพราชาชะโนสะโกโพอากูปจักสิเขขโขเจวะ ติมภะดูสุริยะวัชชาสเอเตจเยจราชาโนคันทภพาสหะราสุภิโมมัทมานาอาภิกามุงวิปุนังสมิงติงวะนังอาทาคูณภาษานาคาเวสาลาสหัตตจักกากัมภราสตลาอาคูปายคาสหะยาติยิยาโมนุมุนา คัตรัชชาจะอาภูอานาคายะสสิโนเอวันโนปหานาโคโสป,ปคาสมิงติงวะนังยีนะลาชาเสสหะสาหัรันติทิภาทิชาปะกิวสุทะกะคุงเวหายะสาเตนะมัตตบัตตา จิตลาสุวรรณอิติเตสะนะมังอะยมอะภัรรนตะคานาคาราชานะมาสิสุปันนโตเขมะมะกาสิพุโชโธสันหาสิวัจาหิอุปวัตตัญญตานาคาสุวรนาสาระนภะกะสสุขทังชิตาวชิระธันเตนะสะมุททางอสุราสิตาภัะ ตโลวะสาวัสเตอิทิมันตโตยสะยัสสิโนการักัญชามะหาภะสิมาอสุลาธานเวาษาเวปจิตติสุจิติจะปะหาลาโทมะมุกินสสะสะตันจะพระพิปุตะนางสเพเวจะนามากาสันติวพภะดิงเนสังเสนังลาภุปะภุ ปะคามุงสมะโยธานิพันธทันเตพิขุนางสงงานิง์ิงวะนางอาปจาจัเทวาปัทวีจัเตโชอโยทะตาทะขะมุงวะลุนาวะลุนาเทวาโสโมจะยะส,ะสัสสะสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสะสิโนทเ,ทเศเถทัทสัทธากายา สัพเพณะตะวัน,นิโนอิจิมันโตสุติมันโตวันนะวันโตยะสสิโนโมทะมานาพิการมุงพิขุนางเสม,มิงติงวานางังเวทูจะเทวาสะหะลีจะอสสมาจะเวทุยะมาจันถูสุปนิสาเทวาจันทะมาภูรักขิตาสุริยะสุปานิสาเทวาสุริยะมาภูลักขิตา นักสัตตานิอุลขิตวาอาภูมันทัพราหากาวสุนางวะสะโวเสโอสโกปาคาปุริปทาโททศเ,เตทศถ,ถากายาสเนะีนาตะวัน,นิโนทิมันโตสุติมันโตว,วะนาะวันโตยสัสิโนงธะะาตวนาวิกามุงวิกุณังสมิงติวานังอาถาภูสหภูเทวาสะระมัคขิสิขดิวะ อดิทกกาจะโลชาจปุมาปุภานิพาสโนวรุนาสธรรมมาจัตจุตตาจะตเชนกาสูเลยะลุจิลาอาภูอาภูวะสเนสิโนทัศเตทัศถากายาสัพเพนตะวันิโนปิท the ีวันโตจุติวันโตวันละวันโตยัสสิโนโมทามาณพิกมมุงพิกุนางสมิงติวะนางสัมมาสัมมาหสัมมา มนุษาวมนสูตระมาทิฏฐาปฐุสิกาอาคูอาคูมโนปฐุสิกาอาทาคูละเอหะละโยเทวาเยจโลจิตตะวาสิโนปัลขามะหาปัลขาอาคูเทวายะสิโนาาาาาเทส,ส,ทสเตทะสัากายาสพเพมาตะวนนันนิโนอิทิมโตชุตินโตวันละนโตยะสิโน โมทมานา,าพิกาูงพิขุนังสมิงติงวะนังสุกาจะลุกมหาลุกนาอาภูเวเวคะนาสาสาหาโอทยะยับคาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสัทธามันตาหาลักชามิสก,กาจะยะสส,สิโน ทนะยางอาคาปะชุโนโยสิจิตาอภิวัตสันติาาทัศสเตทัศฐากายาสาเพนัตตะวัน,นิโนจิมันโตจุติมันโตวันโตวันโตยะสาสิโนโมทะมานาวิการมุงวิกุณังเสหนิง,งติมวะนางเขมิยาสุสิตายามากัชก,กาจากยานสาสิโนนภิตะลาลามะเชษฐาโชตินามาจะอาสาวะ นิมาลปิโนอาภูอาภูปะลินิปตาทัศเตทัสถากายาสเพนะตะวันนิโนอิทิมโตสุติมโตวัน,นะวันโตยัสสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกุนังสมิงติงวานางสเจเตเทวนิกายาสเพนะตะวันนิโนนามันวะเยนะอาขัดฉวงเยสจัจสธิสาสหาปุวัฒชาติมังคีลังโอชะจิตติ นะมะนะสาวังเขะโมคะตงังลังนาคังจันทะวังอาสิตาติตังสุขัรมาปะระมัตโตจับุตามะทิโมโตสาหะาสานังกุม,มาโลติโสจโะโสปคาสัิติงวนังสหัสพมะพัมมามัตโลกานางมหาพัมมานิพภะพิติทติอุปปันโนสุติมโตหามากายโยส สัตสิโสธัเสเทตสลาอาคูปัจจเจวะสัวันติโตเตสัจจวัชโตอาคาปาริโตปาริวัติโตเตจัสเพอภิกันเตสินเทเทวาสัพพามเกมาละเสนาภิกามิปัสสกันหะสามันทิยังเอทะคันทะทะพันทะ ลาชะเคนะพันะทะวัตุโวสัมันตาปะริวาเลทะมะโวมุจิตังทกจกินังอิติสัพทะมหาเสนูกันทะเสนังอับวาสิยิปาติตาตะละมะทัจะสรังกตะวานะเพละวังยาถาปะวุสโตมโขณัตตะโตยันวิชุโกสัทาโสปปุจจะวัติสังทุกโธ อสอสะยวะวสตัจสพังพระอภิยายะวะวิคิตวนาจุภูม,มาตโตอามันติยิสัชชาสาวเกเเซสเนลเตมาลเสนาอภิก,กันตาเตวิชาณถาวิขโวเตจัตตะปะมะกะลุงสุตวาพุทธสสะสันนังวีตีละหะคิดหิปากามุงเนสังโลมันปิ อิชยุงสเพวิชิตสังะมาพายาติตาสะสะสินโนโงทันติสหภูเตหิสะวกาเตชะนะสุตาติ